สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Star Daily รายการที่จะติดตามทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 12 มารายงานให้คุณได้รู้ทุกความเคลื่อนไหวแบบเต็มอิ่มที่นี่ที่เดียว เพื่อเป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 8 คน จึงได้เข้ารับการตรวจสุขภาพอย่างครบถ้วน ที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลพญาไท 2 และได้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เพื่อให้คำแนะนำและรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลสุขภาพของทั้ง 8 คนตลอดการแข่งขัน
ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะฮะที่ในนามของโรงพยาบาลพญาไท2ก็ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคน แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่พวกเราได้ให้เกียรตินะครับกับทางโรงพยาบาลพญาไท2มาตรวจเช็คร่างกายกับเรานะครับ แสดงว่ามีความไว้วางใจ ในโรงพยาบาลพญาไท2นะครับ แล้วก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าวันนี้ตรวจร่างกายแล้วทุกคนจะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงทุกคนนะฮะแล้วก็กลับไปนะครับ ให้กำลังใจว่าอยากให้ทุกคนเข้ารอบลึกๆกันทุกคน และถ้าใช่ดีเป็น The Star ทั้ง8คนเลยก็ยิ่งดีครับขออวยพรครับสวัสดีครับครับ
ตาลน้ำอัดลม
อ๋อเกลือก็ห้ามกินเยอะเหรอในปริมาณที่มากเกินไปทำให้เป็นความดันเลือดสูงอ๋อ
เค็มไง เกี่ยวกับโรคไตไงเกลือ
เออเป็นไปได้ว่ะผมความดัน
กินก๋วยเตี๋ยวนะพี่เนี่ยไม่ปรุงอะไรสักอย่างเลย
จริงเหรอ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เพราะอันนี้เรื่องจริง ก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลเป็นเบาหวาน ใช่ไหมใส่เกลือใส่น้ำปลาอะไรก็โรคไต พวกน้ำส้มสายชูพวกอะไรนี่ก็ท้องไส้ไม่ดีพริกก็เผ็ดเดี๋ยวเป็นริดสีดวงไม่ใส่อะไรสักอย่างอะ กินได้
ทำจริง
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
แย่มากเลย
ไอการที่เจอตรงนี้เจอคีโตนในปัสสาวะเนี่ยก็ไม่มีอะไร
ครับ
นอกจากว่าคุณตรวจร่างกายในตอนที่กำลังหิวโหย
ครับ <laughs> ครับ
หิวโหยคือมันก็อดอาหารจนกระทั่งว่าไอ้พลังงานไม่ค่อยพอแล้ว
ครับ
นะฮะอาจจะมื้อเย็นทานน้อยหรืออดมานาน
ครับ
ก็เลยร่างกายเริ่มจะเผาไขมันออกมาแล้ว ดีมากดีมาก
ครับ
ดีมาก นี่แสดงว่าครบวงจรฮะ ถ้าไม่กระตุกเนี่ยผิดปกติ
ครับ แปลกแล้วนะครับ
เม็ดเลือดสมบูรณ์ดีนะฮะ
ครับ
ตัวฮีโมโกลบินเนี่ยตัวนี้เป็นการบอกว่าเลือดจางหรือไม่
ครับ
ได้13ขึ้นไปก็ดีมากนะฮะการได้ยินยังเป็นปกติทุกย่านความถี่ ไม่ว่าความถี่ย่านสนทนาและความถี่ที่สูงกว่านั้น
ครับ
ก็ยังปกติ
ตับดีไตดีเบาหวานไม่เป็นแต่แอบมีไขมันนิดนึงละงั้นต้องดูแลเรื่องการกินแล้วก็เน้นกินผักใบเขียวเพื่อเพิ่มในเรื่องของการบำรุงเลือดเข้ามานะคะ ฟอส3ตัวนี้จ้ะดูการทำงานของตับว่าตับกลึงกรองของเสียขับถ่ายของเสียและภาพรวมของตับเป็นอย่างไรบ้างตับของน้องโอเคนะคะถ้าพูดกันโดยรวมตับดีไตดีนะคะเบาหวานไม่เป็นแต่เริ่มไขมันนิดๆละ เจ้าหน้าที่วัดความดันให้น้องนะคะ 137/81 ความดันน้องปกตินะคะ น้ำหนักตัว 54.6 เทียบกับสัดส่วนสมส่วนนะไม่อ้วนไปไม่ผอมไปแต่ถ้าไม่ชอบไม่ว่ากันนะคะชีพจร 94 ครั้งต่อนาทีก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
ต้องลดไขมันแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ สามตัวนี้ดูตับค่ะเอนไซม์ตับปกติดีนะคะผลปัสสาวะก็ปกติดีค่ะนะคะไวรัสบี ไม่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิดบีนะคะแล้วก็ไม่มีภูมิต้านทาน อาจจะเคยฉีดวัคซีนตอนเด็กๆ น้ำตาลในเลือดดีค่ะ 84 นะคะครีเอตินินกับ GFR นี่ดูไตค่ะไตปกตินะคะคอเลสเตอรอลก็ดีค่ะ 162 ไขมันไตรกลีเซอไรด์28 HDL คอเลสเตอรอลเป็นไขมันตัวดี 74 นี่ปกตินะคะ LDL เป็นคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีเนี่ย 81 นี่ก็ปกติค่ะไขมันไม่สูง SGOT นี่ดูตับนะคะ SGPT Alkaline Phos 3ตัวนี้ดูตับก็สรุปว่าไม่มีเบาหวานไขมันปกติตับไตปกตินะคะแข็งแรงดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Head and Shoulders New Yaris TRD Sportivo ดาวคอฟฟี่จากที่ราบสูงโบลาเวน เมื่อวานนี้ทั้ง 8 คนสุดท้ายได้ร่วมกิจกรรมข้าวมันไก่สามัคคีแต่เรายังไม่ทราบผลว่าฝีมือการทำอาหารของทีมไหนจะอร่อยถูกปากกรรมการอย่างโดมและตั้มมากกว่ากันวันนี้เรามาติดตามกันต่อครับว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่ชนะและทีมที่แพ้จะต้องโดนลงโทษอย่างไร
เราจะมาเริ่มชิมของทีมของจัมโบ้กันแล้วกัน ตักน้ำจิ้มเนี่ย มีรากผักชีมาด้วย น้องจะเอามาปลูกใน
เพื่อกลิ่น
เหรอครับ
แนะนำให้ตักแต่น้ำก็ดีนะคะ
เอาละฮะ
มี
อร่อยจนพูดไม่ออกเลยใช่ไหมครับพี่
พี่ขอชิมน้ำซุปก่อน โอ้น้ำซุปอันนี้หั่นดีนะ
รสชาติเนี่ย น้ำจิ้มมีความเผ็ดนำไปไกลมาก ยังขาดรสชาติความเข้มข้นหน่อยส่วนน้ำซุปเค็มมาก ค่อนข้างเป็นน้ำเกลือส่วนไก่นั้น ถือว่าต้มได้ดี
น้ำจิ้มเผ็ดไปน้ำซุปเค็มไป ข้าวก็โอเคไก่นุ่มก็ยังแบบมีชมบ้างนิดหน่อยนะคะ
ตรงที่
คือไก่พอดีและไก่ไม่คาวหอมไม่ยุ่ยไม่แข็ง ข้าวก็พอดีแต่พี่ว่าจับจานมามันไม่พอดีจาน
มันล้นไป
มันล้นจานไปดี ดีครับ
แปลกดี อ่ะ
เรามาที่ต่อไป
ทีนี้ ไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยว ข้าวแย่มาก แต่ที่จิตใจเลยคือข้าวกรอบ
ทีมนี้น่าจะเป็น
ข้าวพองลูกอันนี้แบบ
น่าจะตั้งชื่อข้าวร้านมันไก่ว่าข้าวร้านมันไก่แข็งกรอบ ทีมนี้พี่บอกเลยนะ รอดด้วยแตงกวาจริง พี่พูดนะ
เรามาดูกันว่าวันนี้การตัดสินจะเป็นอย่างไร
อ่ะพี่โดมครับ ลงคะแนนครับ
พี่ขอให้คะแนนทีม ขอให้ทีม นี้ครับ
คือต้องบอกเลยว่าพี่ขอเลือก ทีม
ความตื่นเต้น
จัมโบ้ครับ เอกสารนั่นหมายความว่าเรารู้แล้วว่าทีมใครแพ้
จะโดนทำโทษด้วย
ครับผมจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ที่ถูกทำโทษเนี่ยในสี่คนนี้จะมีหนึ่งคนเท่านั้นซึ่ง เราจะให้ คนในทีม โหวต ว่าใครคือจุดอ่อนของทีม เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆไปเลือกกัน ห้ามใส่ชื่อตัวเองเดี๋ยวเราเริ่มลงคะแนนกันเลยครับ
มันไม่มีจุดอ่อนนะครับถ้าเป็นจุดอ่อนพวกเราก็จุดอ่อนกันทั้งหมดเลยครับพี่มันไม่เป็นกันสักคนอ่ะ ก็เลยแบบเลือกใครไม่ได้อ่ะ
เราอยากจะตอบคำถามตอบโจทย์ด้วยการแสดงว่าเราอะสามัคคี
ลองดูไหม
ต้องเขียนนี่
ตักน้ำซุปออกมา หรือแล้วเขาบอกว่า โอเค
นัดกันว่าเขียนชื่อ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เขาตกลงให้เขียนทีละคนแบบเรียงไปสี่เหลี่ยม
คนนี้บอกคนนี้นะคนนี้บอกคนนี้นะมันจะแบบเสมอ
มา
จำไว้นะผิด
พร้อมยังฮะ
พร้อมครับ
เอาละนะฮะพี่บอกเลยว่าคนที่โดนลงโทษและเป็นจุดอ่อนของทีม ที่แพ้ นั่นคือ น้ำผึ้งครับ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ
ทำไมครับ
ถ้าพี่เปิดเลยครับ
ให้ดูนะครับ
เราเปิดนะครับ
คนแรกนะครับ
บิ๊ก โดนนะครับอันนี้มีคนเขียนบิ๊ก
มีคนเขียนบิ๊กหนึ่งคนนะครับ แล้วก็
นี่ตรง
น้ำผึ้งครับ
คุณพี่เขียนน้ำผึ้งนะครับแล้วผมถามแค่นี้มีใครเขียนน้ำผึ้งอีกคนไหมครับ
ต้องเจนนี่ไง
เอา
โอ้ยนั่งพูดตั้งนานเฮ้ย
เอาล่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ดู
จริงเนี่ย
นี่น้ำผึ้งมีสองชื่อจริง
ผมเขียนผิด พี่เขาไม่บอกชื่อบอกให้เขียนเนี่ยเขียนนี่นี่ชี้ชี้ชี้แต่ไม่บอกชื่อตอนนั้นมีผมจำได้แค่ว่ามีพี่เจนนี่กับน้องน้ำผึ้งอยู่ข้างๆพี่เขียนผิดจริง
ๆเอาล่ะเกมคือความสนุกสนาน
ไม่พี่คืออย่างนี้ครับ
กลยุทธ์คืออะไรเอากลยุทธ์ก่อน
ผม อย่างนี้คือตกลงกันแล้วว่า อยากถ้าเป็นไปได้อยากให้โดนทั้งหมด
ใช่ครับ
คือจะให้เลือกคนไม่ได้หรอกก็เลยอย่างนี้ดีกว่า
เลือกคนละชื่อ
เลือกคนละชื่อมันจะได้ไม่โดน
ก็เลยตกลงกันเอาไว้ว่าเดี๋ยวคนนึงก็จะเลือกอีกคนนึง
ใช่ใช่เรียงนี่ไงเรียงไปนี่เรียงนี่เรียงนี่เรียงไป
แล้ว
สรุปคือคุณตรงๆคือคุณ ลืมใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่เหมือนคือจุดอ่อนไหมอะ ในการเขียนผิดคือทั้งทีมตกลงกันไว้แล้วว่าจะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นแล้ว
ขอเชิญ
ตรงๆครับ
บทลงโทษที่เราบอกกันไว้ว่ามันสถานหนักมาก
น้องๆจำได้ไหมตอนที่น้องๆทำกับข้าวกันแล้วพูดว่าเดี๋ยวค่อยดูสิทำไปเถอะเดี๋ยวพี่เขากินเราไม่เกี่ยวกันทำไม่ต้องอร่อยมากหรอก ผมบอกเลยว่าคุณนั้น
ต้องกิน
ในข้าวเม็ดแข็งๆที่คุณทำให้ผมกิน
เขาเรียกว่าข้าวพอง
ข้าวพองกับไก่ฝืดๆและน้ำซุปเป็นฟักเป็นเม็ด คุณจะต้องกินให้หมด
อธิบายรสชาติแล้ว เป็นไง
มันด้วยนะครับ
มันเพิ่มเลย
มันมืด
กลมกล่อมไหมกลมกล่อมไหม
แช่ได้ไหมครับ
ออกมันจะได้
มันแข็งไป
ให้ไก่มันนุ่มขึ้นมาหน่อยโอ้
มีการเอาไก่ตัวเองนะครับผมลงไปแช่น้ำเพื่อให้ไก่ตัวเองนุ่ม น่าเปิดร้านขายแตง
อยากช่วยค่ะ
มา
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 แบรนด์สู้ไปกับทุกอาชีพ ช่วงนี้เราไปทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันเพิ่มเติมอีก 2 คนครับ นั่นก็คือตรงตรงกฤษกร ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 2 และจัมโบ้วรกฤษผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 6 เส้นทางการแข่งขันของพวกเขาบนเวทีแห่งดวงดาวทั้ง 2 คน ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงวันนี้จะต้องฝ่าฟันอะไรกันมาบ้าง ไปทบทวนกันเลยครับ
ก็อุตส่าห์ทำใจแล้วนะพี่ก่อนเราจะเข้าไปแล้วก็นั่งสมาธิเราทำสมาธิเราทวนเพลงที่เรามาแต่พอเข้าไปมันกดดันตื่นเต้นอะไรไม่รู้
มา ลองทำให้ดูซิ
บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน
ไม่ชอบออดิชั่นรอบแรกที่สุดครับร้องเพลงไม่ได้ฟังเสียงตัวเองเลยไมค์ชนปากอะไรก็ไม่รู้ยับเป็นเต็มไปหมดตอนนั้นมันตื่นเต้นนะพี่ก่อนขึ้นเนี่ยเราพยายามคิดภาพไปแล้วเอ้ยเราต้องทำแบบนี้เราต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้แต่พอขึ้นไปมันแบบหายไปไหนวะที่เราคิดมาเมื่อกี้
เสียงมีมิติแล้วคือมีความน่ารัก มีความน่ารักมีความน่ารัก
อะเอ๊ะยังไงนี่
คือร้องแล้วคือ
มีความน่ารักไง
คือเรารู้สึกดูซื่อๆ
ผมชอบ ไอเพลง Please
โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่ เธอ
ถามว่าผมพัฒนาตรงไหนผมคิดว่าผมพัฒนาตรงที่ ผมรู้สึกว่า performance บนเวทีมันดีขึ้นครับ
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
ตอนแรกอะผมมาออดิชั่นด้วยแบบไม่กล้าทำอะไรเป็นแบบ ติดติดขัดขัดๆไม่กล้าแสดงออกเงี้ยครับ
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
เรามีคุณสมบัติอะไรบางอย่าง ที่อาจจะเหมาะกับ The Star ถ้าเลือกเพลงได้ถูกต้อง ถ้ามีคนขัดเกลา อาจจะรอดได้
No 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 ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนาน
ผมเป็นของคุณไปแล้วคือเพลงเต้นเพลงแรกครับผมแล้วผมไม่เคยเต้นอะไรเลย แล้วก็มาเต้นผมเป็นของคุณไปแล้ว
ชอบมากขนลุก เมื่อกี้คือขนลุกอีกแบบนึงไม่ใช่ขนลุกว่าร้องเพลงเพราะแต่ขนลุกในความน่ารักอ่ะ คือแบบแล้วก็ยิ้มแล้วก็ใช้พื้นที่เวทีได้ดีมาก
เหมือนแบบเราเห็นถึงความพัฒนาของตัวเอง ครับผมจากสิ่งที่ไม่กล้าเลย แล้วในเวลาอีกไม่กี่วันเรามาเป็นอีกแบบหนึ่ง
ตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด จ้า มาอยู่ได้ ตรงนี้ก็ใน 8 คนสุดท้ายมีนามสกุล The Star ครับก็จะทำให้เต็มที่ให้สมกับที่เขาเลือกเรามา
อ้าวขอเสียงฝั่งขวาหน่อย ฝั่งซ้ายด้วย และทุกทุกๆคน แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู
Side Story by Clean and Clear Foaming Facial Wash ควบคุมความมันนาน 8 ชั่วโมง พรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มตรง ทางช่องวัน 31 แห่งนี้ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับผู้แข่งขัน 8 คนสุดท้าย ของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 12 นั่นนะครับ ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกของพวกเขา รับรองว่าทุกคนต่างฝึกซ้อมกันในอย่างเต็มที่เพื่อวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะ
จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะ
ความเสถียรมันไม่ค่อยมี หรือว่าเป็นเพราะไม่มั่นใจทุกอย่าง
แต่อย่างน้อยชีวิตหนึ่งไม่เคยรู้จัก ยิ่งเจ็บยิ่งทำให้เราเข้าใจ
ตัวบังเอิญทำให้หัวจางห่างหาย
ใจครับ ได้แล้วล่ะ ไป
เพราะฉันมันโง่เอง รักเธอโง่เองที่ยังฝังใจ ขอให้เธอได้ยิน ขอให้เธอได้ยิน ขอให้เธอได้ยินไหม
โน้ตไม่มั่นคงถูกปะ ไม่ค่อยมั่นคง มันต้องมั่นคงกว่านี้
ใจเธอก็ได้ ใจเธอก็ได้ แต่เธอมาทำให้จิตใจของฉันเป็นรัว
ให้เขายังรักเธออยู่ ยังคิดถึงเธออยู่ จึงรู้ว่าเธอไม่คิดถึงเขาอีกแล้ว
บอกว่าจากคน รักเก่า ให้คนรักใหม่ เพียงต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไร
อ่า โอเค รู้แล้วนะว่าเราจะต้องทำอะไรด้วยกัน ร้องเพลง เพลงอะไรครับ อืม
พรุ่งนี้แล้วครับ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มตรงเป็นต้นไป ทางช่องวัน 31 แห่งนี้ จะถ่ายทอดสดการแข่งขันอย่างเป็นทางการของ 8 คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 12 ให้คนไทยทั้งประเทศได้พิสูจน์ความสามารถของพวกเขา และอย่าลืมว่าในวันอาทิตย์นี้จะมีผู้เข้าแข่งขัน 1 คนที่ได้คะแนนโหวตน้อยที่สุดไม่ได้ไปต่อ ถ้าไม่อยากให้เป็นคนที่คุณเชียร์อยู่แล้วก็รีบส่งคะแนนมาให้กับเขาหรือเธอคนนั้นได้ โดยคุณผู้ชมสามารถส่งคะแนนให้กับผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบได้ถึง 4 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ 1 ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 ช่องทางที่ 2 กดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ช่องทางที่ 3 ส่ง SMS Big Vote โดยพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242898 ช่องทางที่ 4 การโหวตผ่านแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ดาวน์โหลดแอป The Star ค้นฟ้าคว้าดาวฟรีที่ App Store หรือ Google Play ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอลาไปก่อน แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ พบกับช่วงเวลาแห่งความสนุกของทุกคนในครอบครัวต่อใน4ต่อ4 Family Game ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ